ใครจะไปท่องเที่ยวในโซนยุโรป ประเทศในกลุ่มเชงเก้นจำเป็นจะต้องมีวีซ่าเชงเก้นนะคะ โดยจะต้องเตรียมเอกสารการขอวีซ่าให้ครบ และหนึ่งในนั้นก็คือประกันเดินทาง แต่ไม่ใช่ประกันเดินทางอะไรก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่าประกันเดินทางที่ขอวีซ่าเชงเก้นได้ควรมีคุณสมบัติอย่างไร มาฟังกันค่ะ อันดับแรก ประกันเดินทางควรมีวงเงินคุ้มครองทั้งค่ารักษาพยาบาล และความคุ้มครองในกรณีเสียชีวิตตั้งแต่ 30,000 เหรียญเป็นต้นไป หรือ 1,500,000 บาทขึ้นไปค่ะ นอกจากนี้ประกันเดินทางควรให้ความคุ้มครองตลอดระยะเวลาเดินทาง แนะนำให้เลือกวันที่คุ้มครองตั้งแต่วันที่ออกจากประเทศไทย จนกลับถึงประเทศไทยค่ะ และที่สำคัญประกันเดินทางจะต้องได้รับการยอมรับจากประเทศในกลุ่มที่ใช้วีซ่าเชงเก้นสำหรับใครที่กำลังมองหาประกันเดินทางเพื่อยื่นขอวีซ่าเชงเก้นแนะนำซื้อประกันเดินทางออนไลน์กับ bolttech มีแผนยื่นขอวีซ่าเชงเก้นได้ เที่ยวอุ่นใจไร้กังวลแน่นอนค่ะ พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษลดทันที 15% ที่ bolttech.co.th เลย